สวัสดีครับพบกับช่อง BOYไดรเวอร์นะครับเรามาก็ต่อกันในพรบสอบใบขับขี่นะครับว่าด้วยเรื่องของ กฎหมายรถยนต์นะครับต่อในคลิปที่2นะครับ มาต่อกันเลยเนาะ ข้อ 41 นะครับหากประสงค์จะโอนย้ายรถเจ้าของรถจะต้องแจ้งโอนย้ายรถต่อนายทะเบียนภายในกี่วัน การแจ้งโอนรถต้องโอนภายใน 15 วันนะครับ ข้อ 42 กรณีเจ้าของรถมีภารกิจไม่สามารถมาดำเนินการแจ้งโอนรถต่อนายทะเบียนภายในเวลาที่กฎหมายกำหนดข้อใดถูกต้อง <coughs> ถ้าโอนรถไม่เกินกำหนดก็คือมีความผิดต้องชำระค่าปรับ การโอนที่เกินกำหนดไปนะครับ ข้อ 43 ข้อ 43 ข้อใดผิด รถยนต์ส่วนบุคคลสามารถนำมารับจ้างได้รถยนต์ส่วนบุคคลมารับจ้างไม่ได้นะครับ เพราะว่า รถรับจ้างเนี่ยเขาจะมีป้ายเหลืองป้ายเหลืองเนี่ยคือการเสียภาษีจะไม่เหมือนกับรถส่วนบุคคลเขาจะเสียภาษีมากกว่ารถป้ายดำนั่นเอง นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอารถป้ายดำไปรับจ้างก็เป็นการเอาเปรียบ ตามนั้นแต่ว่าก็อาจจะมีปะปายนะครับ ความเป็นจริงมันปะปายต่อไปข้อ 44 นายกนำรถจักรยานยนต์สาธารณะของตนเอง รับส่งภรรยาไปตลาดได้หรือไม่อย่างไร รถสาธารณะนะมอไซค์สาธารณะก็มอไซค์ป้ายเหลืองเนี่ย ก็คือตอบว่าได้เพราะจักรยานยนต์สาธารณะสามารถนำมาใช้ในกิจการส่วนตัวของเจ้าของรถได้ก็คือมันใช้ได้ทั้ง ถ้าสาธารณะเนี่ยมันใช้ได้ทั้งเจ้าของและใช้ได้ทั้งรับจ้าง นะครับ ป้ายดำน่ะได้เฉพาะรับจ้างป้ายดำมาใช้ได้เฉพาะส่วนตัว เพราะนั้นป้ายเหลืองเนี่ยใช้ได้ทั้งหมดแหละ ครอบหมดเลย 45 รถประเภทใดต่อไปนี้รับจ้างบรรทุก คนโดยสารได้ก็เป็นรถยนต์จักรยานยนต์สาธารณะนะครับสังเกตว่าข้ออื่นจะเป็นส่วนบุคคลทั้งหมด ข้อ 46 รถยนต์ไว้เพื่อขายหรือเพื่อซ่อมนะครับวงเล็บป้ายแดงตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ขับได้ในช่วงเวลาใด ตามกฎหมายรถป้ายแดงเนี่ยก็จะเป็นที่รู้กันนะครับก็คืององูขับได้ระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกก็คือเช้าช่วงกลางวันกลางคืนไม่ขับกัน ข้อ 47 รถที่ค้างชำระภาษีประจำปีติดต่อกันนานครบ3ปีจะมีผลตามกฎหมายอย่างไรทะเบียนถูกระงับทะเบียนถูกยึดนั่นเอง นะครับไม่มีการต่อทะเบียน3ปีอะรถไม่ต่อทะเบียน3ปีทะเบียนจะถูกระงับ ในสารระบบแล้วเขาก็จะไปวนใช้ใหม่ 48 ข้อใดถูกต้อง ข้อ 48 ข้อใดถูกต้องตอบขอไข่ รถยนต์ที่มีอายุการใช้งานครบ 7 ปีประสงค์จะต่อภาษีต้องนำไปตรวจสภาพ ที่สถานตรวจสภาพรถเอกชนนะครับก็อย่างที่บอกรถยนต์ต้องตรวจสภาพ 7 ปีถึงจะต่อทะเบียนได้นะครับ ข้อ 49 ประกันภัยชนิดใดใช้ประกอบการต่ออายุภาษีประจำปี ประกันภัยชนิดคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับหรือพรบนั่นเอง นะต้องต่อคู่กันนะครับ ต้องต่อประกันภัยก่อนด้วยซ้ำไปถึงจะต่อภาษีได้นะครับ จากประสบการณ์ต่อไปข้อ 50 <coughs> ข้อใดถูกต้อง 50 กไก่รถจักรยานยนต์อายุการใช้งาน 5 ปีประสงค์จะต่อภาษีประจำปีต้องนำรถไปตรวจที่สถานตรวจสภาพเอกชนนะครับก็คือจักรยานเริ่มก็คือมอไซค์5 ปีต้องตรวจสภาพแล้วก็ต่อทะเบียนได้นะครับ ข้อ 51 ข้อใดถูกต้อง 51 ข้อใดถูกต้องในขณะขับรถยนต์ ข้อใดถูกต้องในขณะขับรถยนต์ตอบคอควายนะครับผู้ขับรถต้องมีใบอนุญาตขับรถและสำเนาภาพถ่ายใบคู่มือจดทะเบียนรถ ก็คือมีทั้งใบขับขี่แล้วก็มีสำเนาทะเบียนรถนั่นเอง 52 ข้อใดถูกต้อง ใบอนุญาตขับรถสาธารณะใช้แทนใบอนุญาตขับรถยนต์ส่วนบุคคลได้ ผมนี่มีใบ ใช่ครับคือถ้าใครมีใบสาธารณะเนี่ยจะขับรถอะไรครอบได้หมดเลยครับรถสาธารณะป้ายเหลืองป้ายดำ นะครับอย่างผมมีรถบรรทุกเนี่ยสามารถขับได้ทั้งรถกระบะรถใหญ่รถหกล้อไปไล่ไปถึงรถบรรทุกขนาดใหญ่นี่ คือถ้ามีใบใหญ่มันจะครอบ ใบอนุญาตขนาดเล็กหมดเลยนะครับแต่ถ้ามีใบอนุญาตขับรถยนต์อย่างเดียวเนี่ยก็จะขับรถบรรทุกไม่ได้ถ้ามีสาธารณะขับได้หมดเลยครับรถบัส รถรับจ้างรถป้ายเหลืองอะไรขับได้หมดเลย ต่อไปข้อ 53 ข้อใดถูกต้อง ข้อ 53 กไก่ ใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์สาธารณะใช้แทนใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลได้สาธารณะมันใช้แทนส่วนบุคคลได้แต่ว่า สังเกตว่าอันนี้คือมอไซค์กับมอไซค์ มีใบขับขี่จักรยานยนต์เนี่ยจะไปขับรถยนต์ไม่ได้นะครับ ใบขับขี่รถยนต์กับจักรยานยนต์เนี่ยเขาจะแยกกันนะครับแต่ว่า ขับได้ทั้งป้ายเหลืองป้ายดำ แต่ถ้าเป็นใครได้แค่ส่วนบุคคลก็จะขับได้แค่ป้ายดำมอไซค์ป้ายดำ <coughs> ข้อ 54 ข้อใดถูกต้อง 54 งองูใบอนุญาตขับรถยนต์3ล้อสาธารณะใช้แทนใบอนุญาตขับรถยนต์3ล้อส่วนบุคคลได้ ก็คือถ้าใครมีสาธารณะเนี่ย ก็คือขับได้ทั้งรถสาธารณะและรับจ้างได้แล้วก็ขับทั้งส่วนบุคคล ใบอนุญาตส่วนบุคคลชั่วคราวมีอายุ2ปี ข้อ 55 56 56 หากประสงค์จะเปลี่ยนประเภททะเบียนใบขออนุญาตขับรถยนต์บุคคลชั่วคราวเป็น ประเภทส่วนบุคคลชนิด5ปีข้อใดถูกต้อง สามารถเปลี่ยนได้ล่วงหน้า60วันหรือ2เดือน ข้อ 57 ใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลชนิด 5 ปี ต่ออายุได้ล่วงหน้าไม่เกินกี่เดือนก็ 3 เดือนครับ ถ้ามีใบอนุญาตระยะยาวแล้วก็ต่อไม่เกิน 3 เดือนทุกประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ 58 นายกเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ ประสงค์ขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์ส่วนบุคคลชั่วคราว จะต้องไปดำเนินการที่ใด สำนักงานขนส่งจังหวัด และสำนักงานขนส่งจังหวัดสาขาทุกแห่ง ข้อ 59 ผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถชั่วคราวต้องมีอายุกี่ปี ไม่ต่ำกว่า 18 ปีนะครับ 59 ดูดีๆนะครับ ใบอนุญาตขับรถยนต์นะครับ รถยนต์ เพราะว่าถ้าเป็นรถจักรยานยนต์ก็จะเป็นอีกอายุหนึ่งนะครับ รถยนต์เนี่ยจะต้องอายุ 18 ปีขึ้นบริบูรณ์นะ 18 ปีบริบูรณ์อย่างเงี้ยรถยนต์ได้ ข้อ 60 นายชายพิการไม่มีนิ้วมือข้างซ้ายประสงค์ขอรับอนุญาตขับรถยนต์ชั่วคราวได้หรือไม่ ได้เพราะ ไม่เป็นผู้พิการมีร่างกายพิการจน เห็นว่าไม่สามารถขับรถได้นะครับ ถ้าพิการเล็กน้อยก็สามารถขับรถได้อยู่นะครับ ก็ต้องดูเป็นส่วนไปไม่ใช่พิการนิดเดียว ไม่สามารถมีใบขับขี่ได้นี่เข้าใจผิด ข้อ 61 บุคคลในข้อใดต่อไปนี้ เป็นบุคคลที่สามารถขอรับใบอนุญาตขับรถได้ นายชายไม่เป็นผู้พิการ ไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการจน เป็นที่เห็นได้ว่าไม่สามารถขับรถได้นี่ก็คือพิการไม่มากนั่นเองนะครับ ข้ออื่นล่ะ นางหญิงเป็นคนวิกลจริตคนวิกลจริตนี่ขอใบขับขี่ไม่ได้ นายดำเป็นผู้อยู่ระหว่างยึดใบขับขี่ คนถูก พักใช้ใบขับขี่ก็ ใช้ไม่ได้ นางแดงเป็นวัณโรค เป็นโรคร้ายแรง5ชนิดทางที่ราชการกำหนดก็ไม่ได้นะครับ ข้อ 62 62 นายแดงประสงค์ขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะข้อใดถูกต้อง ต้องไม่เป็นผู้วิกลจริต ต้องไม่มีร่างกายพิการจนไม่สามารถขับรถได้ ต้อง มีใบอนุญาตขับรถยนต์มาแล้วไม่น้อยกว่า1ปีถูกทุกข้อนะครับ 63 ผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะ ต้องมีคุณสมบัติอย่างไร กไก่ต้องรู้จักถนนและ ในทางหลวงในจังหวัดที่ขอรับอนุญาตพอสมควร อันนี้ก็ กฎหมายกำหนดแล้วแต่ว่าความเป็นจริงมันก็ นะ อาจจะไม่ได้รู้เท่าไหร่ 64 ข้อใดถูกต้อง ใบขับขี่ต้องมีสัญชาติไทยไม่เป็นผู้ติดสุราหรือยาเสพติด ต้องรู้จักถนน และทางหลวงในจังหวัดที่ขออนุญาตพอสมควรก็จะขอใบขับขี่ได้ก็ตอบถูกทุกข้อ หากปรากฏภายหลังว่าเป็นผู้ขาดคุณสมบัติขอรับใบอนุญาต 65 นะครับ หากปรากฏภายหลังว่าเป็นผู้ขาดคุณสมบัติ ในการขอรับใบอนุญาตขับรถ ท่านจะปฏิบัติอย่างไร กอไก่นะครับ ก็ตอบกอไก่แจ้งให้นายทะเบียนเพื่อเพิกถอนใบอนุญาตและนำใบอนุญาต ขับรถที่ถูกเพิกถอนส่งคืนกรมขนส่งทางบก นะครับ ถ้าขาดคุณสมบัติก็คือเขาก็จะยึด เพิกถอนใบอนุญาตแล้วก็ยึดคืน กรมขนส่ง 64 กรณีถูกพักใช้ใบอนุญาตมีสิทธิอุทธรณ์ได้ภายในกี่วัน ถ้าถูกพักใช้นะครับขับรถไปเฉี่ยวชนหรือว่าอะไรอาจจะโดนพักใช้ก็ ภายใน 15 วันนะครับ กรณีถูกเพิกถอนใบอนุญาตมีสิทธิอุทธรณ์ภายในกี่วัน ถูกเพิกถอนเลยก็คือ ภายใน 15 วันเช่นกันนะครับนี่จะเป็น 15 15 15หมดเลยนะครับ กรณีถูกพักใช้หรือเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่มีสิทธิอุทธรณ์ภายใน 15 วันนะก็คือทั้งเพิกถอนทั้งพัก เพิกถอนจะหนักกว่านะครับ พักใช้อาจจะโดนชั่วคราว 69 ข้อ 69 ผู้ใดรับใบอนุญาตขับรถที่ถูกเพิกถอนใบอนุญาตต้องส่งคืนให้แก่นายทะเบียนภายใน 15 วัน คำถามเดียวกันเนาะ ใบอนุญาตขับรถสูญหายต้องแจ้งนายทะเบียนภายในให้ทราบภายในกี่วัน ถ้าใบขับขี่หายต้องแจ้ง ภายใน 15 วันแจ้งหาย ใบอนุญาตขับรถชำรุด ในสาระสำคัญต้องแจ้งนายทะเบียนภายในกี่วันนับตั้งแต่วันที่ทราบสาเหตุนั้นก็ภายใน 15 วัน 72 เมื่อกระทำผิดตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์และได้รับคำสั่งผู้ตรวจการรถยนต์ให้รายงานตัวผู้ขับรถจะต้องไปรายงานตัวต่อนายทะเบียนภายในกี่วันภายใน 7 วันนะครับ คือเมื่อกระทำผิดกฎหมายได้รับคำสั่งให้ไปรายงานตัวก็ต้องภายใน 7 วัน 73 กรณีใดผู้ขับรถยนต์สาธารณะสามารถปฏิเสธไม่รับจ้างรถสาธารณะได้ ผู้โดยสารวิกลจริตผู้โดยสารเมาสุราผู้โดยสารนำทุเรียนส่งกลิ่นเหม็นขึ้นมาบนรถ นี่ไม่เป็นข้ออ้างที่ไม่สามารถ รับผู้โดยสารได้ แต่ถ้าเกิดเขาไม่มีเหตุพวกนี้แล้วเราไม่รับแล้วก็ คนขับรถสาธารณะก็จะมีความผิดนะครับในข้อ 73 ต่อไปข้อ 74 ผู้ขับรถยนต์สาธารณะต้องปฏิบัติอย่างไรพาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่ตกลงกันไว้ นะครับ ข้อ 75 ผู้ขับรถยนต์สาธารณะต้องปฏิบัติอย่างไรพาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างอันนี้ก็เหมือนกันเนาะ ตามเส้นทางที่ สั้นที่สุดอ๋อไม่ซ้ำไม่เหมือนข้อ 75 คือ พาผู้โดยสารไปยังสถานที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่สั้นที่สุด เพราะนั้นถ้าพบว่าใครขับรถอ้อมเนี่ยแสดงว่าเราสามารถ แจ้งความได้เนาะร้องทุกข์ร้องเรียนไปได้ นะครับว่าขับรถ ไม่ดี อาจจะผู้ขับอาจจะเสียค่าปรับได้ถ้าพาอ้อมพาอะไร เพราะนั้นต้องเลือกเส้นทางที่สั้นที่สุด ข้อ 76 ผู้ขับรถ ผู้ขับรถสาธารณะต้องปฏิบัติตนอย่างไร ไม่สูบบุหรี่นะครับ ผู้ขับรถสาธารณะเนี่ย ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มสุราไม่มียาเสพติดห้ามดื่มสุราด้วย ถ้าพบว่าดื่มสุรา นะครับก็ มีโอกาสถูกพักใช้ใบขับขี่ได้นะครับ ข้อ 77 ผู้ขับรถยนต์สาธารณะต้องปฏิบัติตนอย่างไร ไม่ทำตนน่ารำคาญนะครับ ไม่ทำตนน่ารำคาญอันนี้ก็เป็นเรื่องจรรยาบรรณแล้วเนาะ ข้อ 78 ผู้ขับรถยนต์สาธารณะต้องปฏิบัติตนอย่างไร ไม่กล่าววาจาไม่สุภาพเสียดสี ข้อ 79 ผู้ขับรถสาธารณะต้องปฏิบัติตนอย่างไรไม่ก้าวร้าวดูหมิ่นผู้โดยสารไม่ก้าวร้าวดูหมิ่นผู้โดยสาร ข้อ 80 ในการขับรถ เนี่ยผู้ขับรถสาธารณะต้องปฏิบัติตนอย่างไรไม่เสพสุราของมึนเมา ข้อ 81 ผู้ขับรถสาธารณะต้องปฏิบัติตนอย่างไรเหมือนเดิมเลยก็คือ ไม่เสพยาเสพติดให้โทษ ผู้ขับรถยนต์สาธารณะต้องปฏิบัติตนอย่างไร ไม่เสพวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท คำถามเดียวกันข้อ 83 คำถามเดียวกันเลยก็ตอบว่าไม่ขับรถขณะหย่อนความสามารถ ก็คือรถสาธารณะจะมีข้อบังคับมากเป็นพิเศษนะครับถ้าเป็นรถไม่สาธารณะรถส่วนบุคคลเนี่ย เราสูบบุหรี่หรือว่า บางอย่างเราทำได้มากกว่ารถสาธารณะ รถสาธารณะจะมีข้อกำหนดพวกการปฏิบัติตนมากกว่าอยู่นะครับ ถ้าใครไปสอบผมเคยไปสอบอยู่ ข้อ 84 ผู้ใดขับรถโดยไม่ได้รับใบอนุญาตขับรถจะมีโทษอย่างไรปรับไม่เกิน 2,000 บาทก็คือไม่มีใบขับขี่แล้วไปขับรถโดนปรับไม่เกิน 2,000 บาท ถ้าโดนปรับเยอะก็อย่าโวยวายมาก ข้อ 85 ผู้ใดขับรถโดยใบขับรถสิ้นอายุใบขับขี่ขาดนั่นเอง ใบขับขี่ขาดก็โดนปรับ 2,000 นะครับ ไม่มีใบขับขี่ไปขับก็โดน 2,000 ใบขับขี่ขาดก็โดน 2,000 สรุปโดนเท่ากันเลยนะครับ 86 นายกใช้รถยนต์มาแล้วปีที่ 6 ประสงค์จะเสียภาษีรถต้องใช้เอกสารใดในการชำระภาษี ใบรับรองการตรวจสภาพพรบคุ้มครองรถคู่มือจดทะเบียนรถ นะครับ จริงๆมันต้องเป็นปีที่ 7 นะครับปีที่ 6 ไม่ใช่ต้องเป็นปีที่ 7 ข้อ 86 แก้นะครับ รถยนต์ใช้มาเป็นปีที่ 7 นะ ต่อปีที่ 7 นะต้องใช้ ถูกแล้วเขาบอกว่า ไม่ผมตีความผิดนะข้อ 86 เขาบอกว่าใช้มาแล้ว 6 ปีคำว่าใช้มาแล้ว 6 ปีแสดงว่า คำว่าต่อปีนี้คือต้องต่อปีที่ 7 ถ้าต่อปีที่ 7 ต้องใช้ใบตรวจสภาพรถเอกชนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาบอกใช้มาแล้ว 5 ปีแสดงว่าเราต่อปีที่ 6 อันนี้ใช้มาแล้ว 6 ปีก็ต่อปีที่ 7ผมตีความผิดนะเอาใหม่ถูกแล้ว ข้อ 87 นะครับ เมื่อ รถทะเบียนถูกระงับหากประสงค์จะจดทะเบียนใหม่ต้องนำรถไปตรวจสภาพที่ใด ไม่สามารถจดทะเบียนได้เนื่องจากทะเบียนระงับไปแล้ว นะครับ เพราะนั้นรถก็จะเป็นรถเถื่อนไปเลย นะครับเพราะนั้น ข้อสุดท้ายก็ข้อ 87 เนี่ยก็ให้แง่คิดว่าเวลาทะเบียนขาดอย่าให้ขาดเกิน3ปีถ้าขาดเกิน3ปีเขาจะระงับทะเบียน แล้วก็ยึดทะเบียนคืนไปเพราะนั้นก็ไม่สามารถจดทะเบียนรถได้และเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากๆนะครับ กรณีที่ไม่ต่อทะเบียนเกิน3ปีเนี่ย รถมันจะวุ่นวายมากเลยนะครับ อันนี้แนะนำว่า ถ้าขาดก็ยังไงก็อย่าให้เกิน3ปีก็แล้วกันนะครับ สำหรับในหมวดรถยนต์ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับตอนที่2ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้กับช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ